ใครจะทำประกันได้หรือไม่ได้นะคะ จะวัดกันที่สุขภาพค่ะ ต่อให้มีเงินเป็นพันล้านนะคะ ก็ทำประกันไม่ได้นะคะ ถ้าสุขภาพไม่ผ่านนะคะ ถ้าวันนี้ค่ะ คุณลูกค้าเนี่ยสุขภาพก็ยังแข็งแรงอยู่ ก็เป็นเรื่องปกตินะคะ ที่คุณลูกค้าคิดว่าอุ้ยไม่จำเป็นหรอกประกันอะทำไปทำไม เพราะว่าฉันไม่ป่วยอยู่แล้ว ฉันดูแลสุขภาพดี ฉันแข็งแรง แต่ทีนี้เนี่ยสังขารมันเป็นสิ่งไม่เที่ยงอะนะ เราก็ไม่รู้ไงว่าในอนาคตอะหรือภายในร่างกายของเราอะค่ะ แม้แต่เด็กหรือผู้ใหญ่เนี่ยว่าเอ๊ะมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะ ก็เหมือนรถเหมือนบ้านนะคะ ที่มันก็มีวันที่จะเสื่อมสลายไปนะคะ แต่ถ้าเราไม่เป็นอะไรเนี่ยก็ถือว่าโชคดีไปเป็นเหมือนซื้อความเสี่ยงอะเหมือนย้ายเงินมาไว้เพื่อป้องกันความเสี่ยงในชีวิตที่อาจจะเกิดขึ้นที่อาจจะทำให้เราสูญเสียเงินก้อนโตได้โดยที่ไม่ได้วางแผน เพราะฉะนั้นการวางแผนอะมันก็จะทำให้เราอะค่ะจ่ายเงินน้อยกว่าการที่เราไม่ได้วางแผนอะไรเลย เห็นด้วยหรือเปล่าคะ?